ข้าแด่พระองค์ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก เหมือนบุคคล เปรียบบุคคลหงายของที่คว่ำ บอกทางแก่ผู้หลงทาง ด้วยความตั้งใจว่า ผู้มีตาดีจักเห็นรูปดังนี้ พระองค์ทรงประกาศธรรม โดยอเนกปริยายอย่างนี้ ก็ฉะนั้นเช่นกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระองค์ โปรดจำข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้